สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel ความสำเร็จของเขาทั้งสองคนนะครับแพรวซันก็มาถึงจุดที่บอกได้เลยว่า มันดี เกินคาดนะครับดีเกินคาดดีเกินความคาดหมาย หลายคนเนี่ย นะยกให้แพรวซันเนี่ยคือสุดยอดที่สุดของปีแล้วนะครับนะเป็นนักร้องที่คู่กันแล้วเคมีมันได้กันจริงๆเลยนะฮะมันโดนใจมันได้ใจหมอลำสาวสุดแซ่บนะครับนะไม่ใช่หมอลำสาวปากแซบนะครับถ้าปากแซบอีกเรื่องหนึ่งนะฮะ <laughs> แต่ถ้าสุดแซบเนี่ยก็คือสุดเซ็กซี่นะฮะแล้วก็มีภาพจำภาพติดตาในเรื่องของการแต่งกายได้อย่างสง่างามงดงามมากๆแพรวพราวแสงทองเนาะก็เผยโมเมนต์สุดฮิวใจนะครับ ล่าสุดเนี่ยเดี๋ยวก็จะมีการ จัดเตรียมโชว์จัดเต็มเวทีลูกทุ่งสแควร์ด้วยใช่ไหมครับ6 เมษายนนี้คู่กับซันวงศธรถึงบอกไงครับว่า2คนนี้ถ้าเกิดว่าไปคู่กันเนี่ยทุกคนจะชอบดูมากๆเลยอย่างแพรวๆเนี่ยถ้าใช้เดียวคนเดียวเนี่ย คนก็ดูนะแต่ก็ไม่เท่ากับขึ้นโชว์2คนถ้าขึ้นโชว์2คนเนี่ยคนจะเยอะมากกว่านี้นะฮะเพราะคนติดความเป็นคู่จิ้น เพราะว่าที่ไหนมีแพรวที่นั่นต้องมีซันนะครับที่นั่นมีซัน ตรงนั้นก็ต้องมีใครครับมีแพรวพราวนะแต่เขาก็แยกเป็น part ส่วนนะครับว่าถ้าเกิดพระเอกมีงานลิเกก็จะไปเล่นให้กับวงแต่ถ้าเกิดว่าแพรวพราวรับเชิญหรือแพรวพราว มีบทบาทในเรื่องของการเป็นนางเอก ต้องเล่นคู่กับพระเอกก็ต้องไปเล่นณที่ตรงนั้นนะครับแฟนๆเนี่ยอาจจะไม่รู้เลยนะฮะว่าแพรวซันเคยขึ้นเวทีลูกทุ่งสแควร์มาแล้วด้วย เคยขึ้นมาแล้วใช่ไหมครับเนาะ เมื่อ1 ปีก่อนตอนนั้นคือแพรวกับซันยังไม่ได้รู้จักหรือสนิทสนมกันมากรู้จักในแค่ฐานะศิลปินด้วยกันเท่านั้นเองนะครับ จริงๆแพรวซันเนี่ยไปเวทีเดียวกัน เมื่อปีที่แล้วเนาะลูกทุ่งสแควร์ต่างคนก็ต่างขึ้นในงานก็ไม่เจอกันแพรวลงเวทีให้สัมภาษณ์นักข่าวเลยไม่ได้เจออะไรประมาณนี้นะครับเขาก็คือเล่าให้ฟังแหละนะว่าเห็น พี่แพรวอยู่จากนั้นก็ไม่ได้ร่วมงานอะไรกันยาวมาปลายปี 67น้องซันเนี่ยเขาก็ทักมาเชิญไปร่วมงานลิเก stream live กลุ่มปิดบอกเป็นหมอลำซิ่งคนแรกที่มาร่วมแจมอะไรประมาณเนี้ยนะครับ แต่แพรวๆเนี่ยเขาก็ไม่เคยฝึกฝนในการร้องลิเกมาก่อน จนทุกวันนี้เขาร้องได้เลยนะเพราะว่าแรกๆเนี่ยคือแพรวเขาไม่ถนัดเลยนะครับ ไม่ถนัดแล้วก็อาจจะ ทำไม่ได้ดีอย่างที่คิดเพราะคนยังไม่เคยลองจริงไหมครับพอได้ลองได้ลงมือทำเนี่ย ตกลงคุยในเงื่อนไขว่าค่าตัวยังไงหรือผลัดกันรับเชิญทำไลฟ์สลับกัน ก็มาพอมางานซันก็มี feedback ในเรื่องของโซเชียลแฟนๆบอกมีจิ้นมีเขินเคมีเข้ากันก็ดันเป็นคู่กันโดยปริยายครับสองคนนี้ก็เลยต้อง แสดงลิเกและหมอลำไปพร้อมๆกัน ส่วนน้องซันเนี่ยเขาก็พยายามที่จะฝึกภาษาอีสาน พยายามเรียนรู้กับวัฒนธรรมทางภาคอีสานในเรื่องของหมอลำซิ่งนะครับ ส่วนแพรวพราวก็ฝึกฝนขยันร้องลิเกนะฮะแล้วก็ได้รู้จักพ่อน้องซันแล้วก็แม่น้องซันนะครับ ฝึกฝนจนไปฝึกฝนกันมาจนได้ดีนะครับ ซันมาไลฟ์กับหมอลำแพรวพราวแฟนๆก็ทำคลิปโมเมนต์น่ารักน่ารักเนาะสื่อต่างๆก็ ร่วมลุ้นร่วมจิ้นร่วมเชียร์กันไปด้วย อยากให้ซันเรียนรู้ลำซิ่ง มาหมอลำมากขึ้นอะไรประมาณเนี้ยทำไลฟ์อีกน้องมาช่วยมีเจ้าภาพจ้างซันบวกเงินให้อีกต่างหาก ยอดไลฟ์กลุ่มปิดก็เพิ่มขึ้นตอนนี้ก็ฮอตมากๆเลย ตอนนี้เราก็มีไลฟ์ด้วยกันหลาย EP แล้วนะ ก็คือ ช่วงวันที่ 6 เมษายนนะครับของลูกทุ่งสแควร์เนาะแพรวซันก็จะเจอกันมาโคจร เจอกันครบ 1 ปีพอดี ก็โชว์บนเวทีไปซะเลยนะ บน stand จัดเต็มเสื้อผ้าหน้าผมมาเลยเอาไปเลยให้หมดนะครับเป็นส่งแดนเซอร์ทีมงานขนไปเลย ฝากแฟนๆ ไปให้กำลังใจและติดตามด้วยนะครับ1 ปีที่แล้วเนี่ยขึ้นเวทีเดียวกันแต่ยังไม่สนิท แต่ปีนี้ในฐานะคู่จิ้น เราก็ต้องเตรียมความสนุกสนานไปเสิร์ฟแน่นอน ในฐานะคู่จิ้นและก็บวกคู่จริงไปด้วยนะครับเป็นคู่ที่ลุ้นกันแล้วก็เป็นคู่ที่ศึกษาดูใจกันนะ ก็เป็นอะไรที่ประทับใจมากๆเลยสำหรับแพรวกับซันนะครับ แล้วก็ทุกคนเนี่ยให้การยอมรับกระแสเนี่ยตีกลับในด้านที่ดีนะฮะไม่ใช่ว่ากระแสจะโจมตีแพรวๆอย่างเดียวนะครับ โดยที่ไม่ เห็นในความสามารถของเขา เพราะว่าทุกวันเนี่ยเขาใช้ความสามารถแล้วก็ความจริงใจของเขาเนี่ยเอาชนะแฟนคลับบางกลุ่มที่ไม่ชอบเขา แต่ต่อให้ไม่ชอบแพรวๆไม่ชอบน้องซันเขาก็ไม่ได้แคร์อะไร เพราะว่ายังมีกลุ่มที่รักและก็พร้อมที่จะ support สนับสนุน คนอย่างแพรวๆแล้วก็น้องซันอีกเยอะมากๆเลยนะเพราะว่าเขาอยู่กับปัจจุบันไม่ได้อคตินะครับไม่ได้อยู่กับอดีต ไม่ได้อคติ คนปัจจุบันก็อยู่ที่ปัจจุบันผลงานการกระทำทุกอย่างก็อยู่กับปัจจุบันทุกอย่างเลยนะครับฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องส่งเสริมนะศิลปินเขาไม่ได้ทำอะไรให้เรารู้สึกแบบแย่รู้สึกแบบ เสียหายอะไรนะศิลปินเขาก็มีหน้าที่ให้ความสุขกับคนดูแล้วศิลปินเขาก็ เป็นศิลปินตัวอย่างที่ดีให้กับเยาวชนด้วยนะโอเค วันนี้ขอแค่นี้ก่อนละกันย้ำนะครับ อย่าลืมนะวันที่ 6 เมษายนนี้นะครับ น้องซันกับแพรวพราวเนี่ยจะขึ้นเวทีที่ลูกทุ่งสแควร์ครับ วันนี้เอาข่าวมาบอกกันเนาะขอแค่นี้ก่อนละกัน เดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อไปครับ สวัสดีครับ